วันนี้ธัญญามาดูลูกสาวนะคะ มีการแสดงที่โรงเรียนเป็นการเต้นแข่งขันประกวดเต้นนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเด็กๆไฮสคูลที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ
Wow. Welcome to the 8th annual Granada's Best Dance Crew Competition. How you doing out there?
One comes out, you come out, another comes out, another comes out.
The OG!
KJ my daughter
Take your time.
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนไฮสคูลนะคะ ทีมเก่งหมดเลย แล้วก็ทีมของ KJ นะคะ ได้เป็นที่หนึ่งค่ะ ดีใจไหมคะ คุณแม่นาก็เป็นความสนุกสนานกับร่วมกิจกรรมของลูกๆนะคะ ก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราก็จะพา KJ ไปรับประทานข้าวคงจะหิวข้าวนะคะ ตอนนี้เสร็จละอุ้ยลมแรง ธัญญาก็จะพาเด็กๆไปทานข้าวนะคะ อร่อย My God Austin
Is that not?
I wanna see what Austin face. Ooh. <laughs>
I had this.
So my kitchen just told me they were a little backtracked. They took a little bit longer to tell me that, so I'm really sorry.